สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยนะคะเนาะวันนี้ก็หลายๆครอบครัวก็เหมือนครอบครัวน้ำฝนแน่เลยนะคะ ก็จะมีการฉลองกับครอบครัวนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็อยู่กันหลายๆคนเลยนะคะเนาะก็รวมกันค่ะ แต่รอบนี้เนี่ยพี่สาวไม่ได้อยู่ด้วยนะคะ พี่สาวเนี่ยติดกับช่วงที่กีวอพอดีนะคะ ก็เลยขึ้นไปที่บ้านแล้วนะคะ วันนี้ก็มีหลายอย่างเลยนะคะ รอบนี้น้องฝนก็เข้าเมืองนะคะ ลงไปซื้อนี่เลยนะคะน้องก็มีกุ้งอะไรต่างๆให้กับครอบครัวได้กินกันนะคะน้องก็กินกันกับหลานๆนะคะเนาะโอ้โหเป็นยังไงบ้างคะทุกคนอร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยนะคะเนาะแม่ได้กินหรือยัง
อร่อย
ฮะ
我叫了加表。
แม่ได้กินหรือยังคะ
那个做小我也没叫了。
คือครอบครัวหนูเป็นแบบเยอะนะคะเนาะอยู่กันหลายๆคนก็หลานๆก็จะเยอะก็เลี้ยงกันแบบนี้แหละคืนนี้ก็จะน่ากินกันไปจนถึงใครจะอยู่ถือเที่ยงคืนบ้างพี่ชายอยู่ถือไหม
ถืออยู่ ถือพี่ชาย
โอ้ยพี่ชายอยู่ถือเที่ยงคืนเลย
ปีใหม่เลิกแน่ มาคนเรียกมาคนรู้เสีย
ค่ะ อะไรเรื่องภาษาไทยอ่ะ
ขอเปิดเอาไปขอปีบ้าเลยขอสักแกหาอยู่ตัวอย่าพูดมาเลย
อ๋อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่างนี้
จะอยู่ถืออันนี้เนาะ
เนี่ย
ใช
ใช่
จะอยู่ถือเลยเที่ยงคืนไปนะคะเนาะวันนี้เดี๋ยวถามแม่ก่อนแม่ชอบไหมกับอาหารทะเลอย่างเงี้ยชอบกินไหมคะ
่ งะเปียนอ
ชอบกินกุ้งไหม
กูไปจ้าโอเค
ชอบกินหรือไม่ชอบกิน
ชอบกิน ไม่ต้องพูดภาษาลาหูให้สิ
กูคอยเมย์ที่อยู่กูคอยชอบไปอยู่
ชอบค่ะชอบกิน
กูคอยที่เหม็นยอดที่อยู่
ใช่ นี่แหละคุณแม่เนี่ยก็จะมีหน้าที่แบบปิ้งกินแบบนี้ใช่ไหมคะ
กูคอยมัวมัวก็ซ่ามัวมัวที่ป่วยก็ซ่า
แล้วก็ส่วนพ่อนี่เลี้ยงหลานอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวไปสัมภาษณ์คุณพ่อก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเนาะคืนนี้พ่อได้กินหรือยังคะ
อย่าเพิ่งหนูว่าจ้าแล้วจะบอก
เดี๋ยวพ่อละ
我这份呢，
แม่ละ
กินหมู
门家门家，
พ่อนี่จะ
啊，没得就开有，
พ่ออาจจะชอบกินเนื้อหมูที่แบบจะฉีกแล้วก็ค่อยๆกิน
来门家了。
อร่อยมากมันก็อร่อยอยู่แล้วมาทุกครั้งนะ
เนื้อหมูไม่อร่อยเนี่ยอะไรอร่อยพี่ฝน
เออใช่จริงไหมล่ะนี่เลยเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะอร่อยไหมนี่มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยอร่อยครับ
กลับบ้านกลับบ้านฟัง
อร่อย
อร่อยไหม
ชอบอะไรที่สุด
ฮะ
ชอบกุ้งครับ
ชอบกุ้ง
มีกุ้งมีหอยแล้วก็มีน้ำบัตรลงเลี้ยงกันนะคะเนาะคืนนี้เนี่ยก็บรรยากาศก็จะมาประมาณนี้เลยนะคะเนาะไม่ใช่แค่เท่านี้นะคะทุกคนนี่เลยวิวหน้าบ้านของเราก็คือแบบสวยมากนะคะเนาะอันนี้แค่เป็นหน้าบ้านนะคะ ยังไม่ได้ขึ้นไปบนบ้านนะคะเนาะแล้วก็วันนี้เนี่ยน้องฝนก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะที่ส่งข้อความมาให้ไม่ว่าจะเป็นของกินหรือว่าบางคนก็ส่งอันนี้มาให้นะคะเนาะข้อความปีใหม่ให้แล้วก็มีอะไรนะ คือเขาเรียกว่ายังไงอ่ะมีพี่ๆหลายๆคนก็ส่งเงินมาให้กับหลานๆน้องฝนนะคะ เดี๋ยวน้องฝนก็จะแจกให้ จะแจกให้คนละเท่าไหร่นะ
เอา
20 บาท เอาคนละเท่าไหร่ดีอ่ะ
20 บาทเจ้
20 บาท
ถามเด็กเหรอ
โอ้โห
โอ้
คือแบบ ไม่ไหวมากคนละพันนี่พอก่อน เอาเด็กๆจะเอาคนละเท่าไหร่ก็ดี
ยาขนบาท50 บาท
ฮะ คนละ 100 50 20 100
ฮัตติคู่แม่
100 คนละ 100นะคะเนาะเดี๋ยวก่อนตอนนี้เรากินกันไปก่อนเดี๋ยวก่อนสิยังไม่เริ่มกินเลยไปเดี๋ยวเราไปเรื่องกินกันก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยแจกเพราะว่ามันยังไม่ถึงไหนเลยนะคะเนาะมากินด้วยกันนะคะทุกคน
100
และจะเรากินกันสักพักหนึ่งนะคะเราก็จะพาครอบครัวนี่เลยเราจะมาจุดเทียนขายกันนะคะเพื่อเปิดแสงสว่างให้กับที่บ้านนะคะ รอบๆเราจะใช้เทียนแบบ30เล่มนะคะเป็นแถวเลยสวยมากเลยทุกคน นี่นะคะจะได้เปิดแบบอะไรที่มืดๆนะคะมืดๆเราจะได้เปิดแสงสว่างแค่ น้องเราก็จะให้คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยอวยพรให้พี่ๆด้วยนะคะแล้วน้องฝนก็ขอพรจากคุณพ่อคุณแม่ไปแล้วนะคะ ใจหมดเลยเดี๋ยวเรามาให้คุณแม่นะคะอวยพรให้นะคะเนาะก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้พี่ๆทุกคนจะได้อันนี้กันนะคะเนาะจะได้รับพรกันนะคะเนาะให้กับปังเงินหนูห้องเข้าไปไปสอนโลโบซื้อคนละขนาดเปีย ค่ะกันเลย
G'a caˇ g'a dawˬ piˇ mehˍ. Hk'awꞈ suhˉ a suhˉ yaꞈ g'a taˇ g'a luˬ ve neˉ k'awꞈ g'a taˇ g'a luˬ piˇ mehˍ. Caˇ leh dawˬ maˇ peuˬ dawˬ leh maˇ yaw mehˍ. Hk'a lehˬ g'a caˇ piˇ g'a dawˬ piˇ, hk'a ca g'a piˇ mehˍ.
Piˍ peuˬ leh hk'awꞈ suhˉ loꞈ e ve, aˬ ma kaꞈ maˇ daꞈ k'o, choˬ paˉ awˬ baˬ daꞈ tiˉ hpehꞈ piˇ oˇ paˉ awˬ piˇ, choˬ paˉ awˬ baˬ maˇ pfuhˇ k'o mehˍ.
ค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นคำอวยพรจากภาษาราหูนะคะเนาะก็ เหมือนเป็นภาษาไทยก็คือขอให้ทุกคนนะคะเนาะทำอะไรก็ ร่ำรวยเงินทองแล้วก็สิ่งไหนไม่ดีก็ทิ้งไว้ในปีนี้ก็ให้เจอแต่สิ่งดีๆปีหน้าอะไรอย่างนี้นะคะเนาะก็คือจะคล้ายๆกันค่ะให้กับน้องๆด้วยนะคะก็คือตามสายยันเลยว่าก็มีพี่ๆ FC ใจดีก็ส่งเงินให้จำนวนหนึ่งนะคะเนาะส่งให้น้องฝนด้วยแล้วก็น้องฝนก็จะแบ่งปันให้กับหลานๆของน้องฝนด้วยนะคะเนาะคืนนี้เนี่ยก็เราจะให้คนละเท่าไหร่นะ คนละเท่าไหร่คะ
100 บาทค่ะ
จะเอาเท่าไหร่คะ
100 บาท
เมื่อกี้บอกเอา20ไม่ใช่เหรอ ฮะ อันนี้ยังไม่ครบนะคะทุกคนหลานๆน้องฝนอ่ะยังไม่ครบนะอันนี้แค่ตรงนี้นะอ่ะส่วนอ่ะสุดท้ายสุดท้าย20 บาท น้องคนนี้ 20 บาทกว่าล่ะ โอ้ น้องเขาเสียสละมากเลย เขาบอกเอาแค่ 20 บาทอ่ะ อ้าว คือเนี่ย อันนี้คือจะเป็นให้เงินเป็น เขาเรียกว่าของขวัญปีใหม่นะ ต้องเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนหนังสือมา เข้าใจไหม พูดดังๆสิ เรียนหนังสือไหม เข้าใจไหมครับ เข้าใจ แต่น้องคนนี้จะขี้เขินหน่อยนะคะ ทีนี้พี่ให้คนละ 200 นะ เก็บไว้ใช้ตอนไปโรงเรียนนะ เข้าใจไหม โอเค ฟ้าเจ้าไหนเอากี่บาทคะลูก
200 เหมือนกัน
เอานะ สุดนี้ 20 ใช่ไหม 20 ใช่ไหม เอา 20
โอ้ 20 จริงด้วย
20 ใช่ไหมคะ เอา 20 หรือว่าเอา 200 200 ต้องทำยังไงก่อน โอเค มาลี ขอบคุณค่ะ จะเผื่อเอ็ดอ่ะ เอา พอไหมเนี่ย พออยู่ พออยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ คนละ 200 เก็บไว้ตอนไปโรงเรียนนะ เข้าใจไหม แล้วก็ห้ามให้พ่อด้วย เก็บไว้ไปตัดผมด้วยนะ โอเค โอเค ได้แล้วนะคะเนาะ อะไรของพวกเธอ
อ้าว อ้าว อ้าว
เอาคนละ 100 เอาผู้ใหญ่คนละ 100 เอามา ผู้ใหญ่
คนละ 100
ก็มันมีแค่นี้มา
ไม่มีแล้ว
นะ หมดแล้วก็คือแบบ ก็มันมีกันเนี่ยหมดแล้ว ก็คนละ 100 ไม่ ปีนี้ให้คนละ 100 ก่อน ปีหน้าให้คนละ 1,000
ขอบคุณค่ะ โอ้โห ไม่สมกับการแต่งตัวเลย ดู ดูมัน
หมดแล้วนะคะ คืนนี้ก็สนุกสนานกันไปนะคะเนาะ ปีนี้เอาไปคนละ 100 ก่อน เดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันใหม่นะคะเนาะ เหลืออีกก็ครบแล้วเนาะ
ยัง
ครบแล้วใช่ไหม
ยัง
เหลือใคร
นี่ นี่
อ๋อ เหลือน้องนโมนะคะ เนาะ 100 ก็ตั้งใจก็คือแบบจะลืมแล้วเนี่ย ตั้งใจว่าจะไม่อันนี้แล้วนะเนี่ย คิดว่าจะไม่ให้แล้วนะคะ จะลืมแล้วเนี่ย น้องฝนก็สุดท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะเนาะ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะคะเนาะ เรื่องไหนที่ไม่ดีที่ผ่านมาเราก็จะทิ้งไว้คืนนี้ แล้วก็เราก็จะอันนี้กันนะคะเนาะ จะตั้งแต่สิ่งใดๆก็ปีหน้านะคะเนาะ ไปแล้วนะ คืนนี้ก็ทุกคนเราก็จะกินเลี้ยงกันไปแบบนี้กับครอบครัวนะคะเนาะ สวัสดีปีใหม่ สุดท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ